พออีกแล้วพี่น้อง หมูใหญ่ หมู เฮ้ย
อู้จุ่มนั่น
โอ้ยพุ่นครับพี่น้อง
พี่ อู้จุ่มพุ่นไปเห็นจุ่มพุ่น
เฮ้ย โอ้ยพี่จุ่ม
พุ่นเห็นจุ่มพุ่นบ่
โอ้ยพี่ พี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ของแท้อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเห็นตัวนั้นแหละ
พี่ โอ้ยจุ่มก็มี
พี่คือว่าพี่
โอ้ยพุ่นครับพี่น้องหลาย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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะพามาเลาะป่าคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้กะ มาเลาะแถวเลาะดอนแถวบ้านนะคะมื้อนี้อยู่ป่าบ้านขามเด้อจ้ะพี่น้อง
ที่มันคืออยู่ในป่าบ่
คือทางบ้านหนองบัวบ่กะเลาะกันค่ะอ้าวมื้อนี้เฮาก็มากับอันสาวเบนอีสาน
แม่น
บ้านนาชาแนลค่ะ
บ้านนาชาแนลเด้อจ้ะ
ฝาก FC กรรณิกาติดตามหน่อยเด้อค่ะ เบนอีสานบ้านนาชาแนล
นี่เด้อจ้ะ
เข้ามาเข้าเดียวกันได้
เพิ่นหมานเพิ่นได้หลายแหละค่ะพี่น้อง
แม่น ดอกงาม
กะเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อค่ะ หาอยู่หากินตามอีสานบ้านเฮาคือกันนั่นล่ะจ้ะเฮ็ดทุกอย่าง แต่ว่าเพิ่นหูกลมันเฮาบ่หูกลมันแค่นั้นแหละ
แม่นสิได้ไปเอามาต้มอยู่
ผู้ใดอยากได้มัน
มัน2 เมตรกว่า
จ้ะ
อุ้ย
ฝากติดตามหน่อยเด้อค่ะ
แม่น
FC กรรณิกาฝากมาติดตามเบนอีสานบ้านนาชาแนลหน่อยเด้อค่ะ
ไปครับพี่น้อง
ตามไปลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิหมานส่ำใดเนาะจ้า
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 30แม่นบ่
30 กันยายน
ครับ จะได้กับฝากช่องเพิ่นนำแน่เด้อครับ พี่น้องฝาก
เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนาะ
แม่น ช่องใหม่ๆช่องเก่า
เพิ่งไว้เรื่องเก่า
ๆแม่นครับดูแลกันไปครับพี่น้องเอาจังไดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำแน่เด้อครับเบนอีสานชาแนลแม่นบ่
ตอนนี้ อีสาน
อีสานบ้านนาชาแนลค่ะ
โอ้ อีสานบ้านนาชาแนลเนาะ
ไปลองไปลุ้นไปเบิ่งกันค่ะ ว่าเฮาสิหมาน
ไปลังหาผอหมูใหญ่ไฟกระพริบ
มันได้เฮาคือพอขาขาว
<laughs> แม่นบ่ล่ะบ่แม่นเฮ็ดเบื่อบ่
ๆเบียร์อีหลี
ได้บ่ได้จะได้กะพุ่นล่ะครับพิกัดเก่าหมายเดิมหนองบัว <laughs> เอาสิมานอยู่นะ ไปครับ
พอแล้วแต่หมู่บ่ใหญ่
แม่นหาหกดอก
ไว้เจ้าได้คือบ่ใหญ่เนาะ
นั่นล่ะแต่สิเต็มพื้นอยู่
ก็ลองลุ้นเบิ่งคือว่าเหลือเพิ่น ขากินจุ่มงามมาก
เฮ็ดจังหน่อยอะเท่อุ้ย
กำลังขึ้นบ่เอ้ยไม่ได้เพิ่นกำลังขึ้นดีๆว่าเธอเบิ่งพี่น้องขามันเปื่อยเด้อจ้ะก็สิว่างัดบ่เอาขากับบ่แม่นเด้หนึ่ง
พี่
สามจู เห็นขนาดจูบเลยเนาะ
อุ้ยขึ้นซ้ำนี่เท่าที่สิ
กากจากเลยเนาะป๊าด
แม่น โอ้ย
น่ะ เอ๊ะ
นั่น
เป็นยังไง
อุ้ย หุ่นทางหน้าทางหน้า
โอ้ใจยาเสียง
บ่เดี๋ยวนี่เห็นไหม
เดี๋ยวเจ้าคนเอา โอ้กระสุนอีกแล้ว
โอ้เจงสี
นี่ คือจังสี
นั่นปะ เฮ็ดปลานี่คือเป็นจังซี่ บ่จุ่มเนาะ
โอ้ยงามงาม บ่จุ่มแต่งาม ดู
เฮ็ดอยู่ข้างรถนี่เอง เดี๋ยวมาเพิ่นว่าเฮ็ดเบื่อเพิ่นว่า
อู้ กันเลยค่ะ
ก็เลยย่างเขามาส่องมัน
กันเลยค่ะบ่มาสวง
เบื่อแท้บ่
งูใหญ่เติบอยู่จ้ะ เขามาได้ปลาใส่ไฟก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง
นั่น แม่น
อยู่ข้างนอกก็แจงอยู่ดอก นี่แหละดินสภาพดินมันบ่คือกันเนาะ เหนียว มองไหนก็ดึงง่ายมองไหนก็ดึงยาก
เฮ็ดอยู่ข้างรถไปแล้วจะบ่เก็บเอา โอ้ย ฟ้ายางไปบักยากไก่ <laughs> โอ้ย หอยทากเกือบทื่นเมิด
รุ่นนี้บ่มีดอก
นี่ รุ่นนี้บ่มีดอก
ว่าสิเห็น
โอ้ยพี่น้องใหญ่ปลากระทันหันครับ บ่ไหวแล้ว พ่อเพิ่นล่ะ พ่อบักหลามครับพี่น้อง โอ้ย ซุ่มไก่แห้งบ่ได้เด้อ ผู้ใดเขาโคเขาปลา บ้านขามกะระมัดระวังเด้อพี่น้องกกไข่อยู่ ไปแล้วใหญ่ปลาครับพี่น้องใหญ่ปลา
มา ยายเต็มป่าอยู่นี่ <laughs> เขามากับว่าพอเลยจ้ะพี่น้องมาฟังพี่ หนีงูมาละเด้อพี่น้องมาหมองเกาเฮาดีกว่าค่ะพูดออกเงาไปผุนขึ้นโพ่นไปท่าผุน หลายเติบอยู่มา ลุยกันเลย
เลี้ยงปลาครับพี่น้อง ปลานั้น
ปลาเห่ากระถาเห่าคือเก่าเนาะเฮ็ดก็ได้
แมน บ่หานยางครับ
เอ้ยเฮาก็บ่ได้
แต่ว่าปลานั้นเป็นปลาที่ คนยางบ่แตกครับ
เนาะมันหก
แมน
เข้าไปหาแต่หมองเขาเคยหา หลายอยู่เด้อครับเพิ่น
หักออกใหญ่ๆ
ใหญ่ไหม
ไหน
อุ้ย เดี๋ยวพี่ยกนึง
ไหน
พี่มาทางผีติล่ะ ก็เห็นไง
บ่ ได้บ่นี่โอ้ยนี่บ่ได้
อีจอยมัน แกงแซ่บแซ่บเนาะ
แม่น
เขาแกงเมื่อคืนนี่อุ้ย มีแต่ตอนเฮ็ดอั่วหลัวเลยหวานดี
แต่มึงว่าสิพอเป็นจุ่มบ่แต่ว่าย้ายไปไกลแฮง
พี่
โอ้
<laughs> มันหมูใหญ่อยู่ได แต่มันออกใหญ่
แม่น
บอกมองเดียว เป็นสายไป มองหันพัดกำลังจุ่มเนาะ
แม่น
มอง เข้าไปพองเสา เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ใบใหม่เนาะ
อันนี้บ่เอา แหนมดีๆเด้พี่น้องคันมันจุ่มดำนี่ฮะ แหนมยากอีหลีเด้เนาะ โอ้ย บ่แม่น
เก็บมือที่สี่
<laughs> ออกเรื่อยๆ
เอาเฮ็ดมื้อนี้ก็เป็นจังซี่พี่น้อง
ออกใหญ่ๆเนาะ ในเวิงเดียวกัน อุ้ยงามได้นี่
พออีกแล้วพี่น้อง หมูใหญ่ หมู เฮ้ย
อุ้ยจุ่มนั่น
อุ้ยพุ่นครับพี่น้อง
พี่ อู้จุ่มพุ่นไปเห็นจุ่มพุ่น
เฮ้ย อุ้ยพี่จุ่ม
พุ่นเห็นจุ่มพุ่นบ่
อุ้ยพี่ พี่น้อง
ระวังเหยียบเด้อ
อู้
ของแท้อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเห็นตัวนั้นแหละ
พี่ อุ้ยจุ่มก็มี
พี่ขึ้นมาว่าพี่
อุ้ยฝุ่นครับพี่น้องหลายหลาย หลายหลาย อ้าวหมดเลยครับ
จ้า
บ่ลีลาบ่ซา
ตัวนี้ดอกขาวๆเนาะงามดิ
แม่น อุ้ยเห็ดเอากระเท้า
แม่น
เขาป่า2 โมงครับพี่น้อง <laughs> มัวแต่ไปเลาะทางพุ่นอยู่
<laughs> ไปหางู
ไปสิอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
เอ้ย
บ่อยู่แล้ว
เขาก็บ่เคยย่างเขาทางในดอกค่ะ
แม่นพ่วงไปครั้งแรกครับมองนั้น
แม่นจ้ะ
ไปก็ เจอเลย
แม่น
เอากลับมาทางผีกับหมานคือเก่าครับพี่น้อง
น้องเบนเพิ่นพาไป
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นไปได้หมู่บ้านเพิ่นก็เลยชวนไปหา นำกันนั่นนะ ก็เลยลองไปนำเพิ่นเบิ่ง
ส่วนมานำบัดบ่มา
บานไปงัดเบ็ดก่อนเพิ่นว่า ไปเอาก็ลุยกันต่อจ้า
เพิ่นสิไปใส่เบ็ด
มาสะออนของเราทีนี้ บ่เคยผิดหวังเลยมานี่
แม่น
เขามายามใดก็เห็น งามเนาะ
ก็เห็นห้อยพี่น้องเพิ่นเข้ามาอยู่ได้ล่ะ
จักแล้วเพิ่นหาเป็นบ่ อุ้ยเพิ่น
ดอกหนึง
ไหน โอ้จุ่ม
แม่น อู้ทางคุณก็มี ออกย่ายใกล้เด้อพี่น้อง
โอ้ใกล้ใกล้ เหนียว หมดเลยเด้อ
เฮ้ย เอา
ดอกนึง
ปีจุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
มีอยู่บ่
แม่นน้อยๆ จุ่มนี้สิแนมหยากตรงกลมหาเอาเด้ เนาะ
แม่น
ดำ นี่นะ
แม่น
โอ้ยแม่นเห็นบ่ โอ้ย
จอดบ่
ออกไปหา
เข้าออกปลาได้แต่เนาะ
แม่นจะเขาออกไปแต่ทางใด ขายาวเนาะเห็ดหมูนี่
ดอกกำลัง
กำลังเสียบ อ่ะ มาสำห้อยเก่าเจ้าของ
แม่น
เต็มอยู่พี่น้องหมูจุ่มหมู่บ้านมัน ดอกมันหน่อยเนาะหมู่นี้ ดอกว่าใหญ่คือทางพุ่น ทางพุ่นดอกใหญ่
ยังหลายอยู่หลายเติบเลย ไป
เก็บเอาก่อน คือหวานแกงใส่กันแล้วแซ่บแซ่บ
หลายแห่งเลยหมู่นี่
แม่นเขาเอาไปบ่แม่นน้อยๆเนาะ
แม่นมันนี่ออกใหม่ก็บ่แม่นน้อยๆระวังเด้อ
จุ่มกำลังมา เป็นจี่เนาะ พี่ โอ้นี่ดิเนาะเป็นจุ่มอยู่เนาะ
พวกเห็นนะ
ผมเห็น
กำลังว่าสิกินเขา
บ่กิน
เลยมามึง มันจะคล้องได้
บ่กิน
จูบเมื่อวานก็เหลือหลายอยู่
ยังได้มานอยู่ แต่ก็มีหมู่ใหม่ขึ้นอยู่เนาะที่เฮาได้มาเช้าเดี๋ยวสิไปนำเบิ่งอยู่จ้ะเพิ่นขึ้นบ่ทันหลาย
อู้หุ่นจุ่ม
ถ้าจงไว้เมื่อวานคือสิจัง
แม่น
จงบ่ได้นี่แล้วเห็ดปวก โอ้ดอก
จุ่มนี่กัน พี่น้องบ่เข้าโคกบ่ อุ้ยขนาดสวยเพิ่งแห้งยังบ่มีคนเข้าป่าอยู่
เฮ็ดเฮาเขาก็ถาเฮาคือเก่านั่นล่ะ แม่นบ่ตุ้ง
พูนดอกหนึ่งพูน พูนข้างๆใต้ซอง นั่นแหนบอยู่
หลีป้านี่ผู้ใดสิเห็นเนาะ ตะหวาน ดอก ตัวใหญ่
ขนาดน้ำนำ ห้อยเก่าเจ้าของเด้อพี่น้อง ออกมนๆเนาะ
แม่นเพิ่นสิเป็นจะได้ล่ะคือ ใบบางๆคือเห็ดอยู่ตรงหน้า โอ้มีอีกตัวนี้
ดอกนึง
แม่ปูบ่
เอาอยู่บ่บ่ดอก
จ้าพี่น้อง เมื่อบานเมื่อเฮือนล่ะ ถือว่าหมานจ้ะ เนาะ
แม่น
ได้หมู่ใหญ่ สองหมู่ แต่ว่าเพิ่นออกใหญ่ๆไปเนาะแต่ก็บ่ใหญ่แห้งค่ะแต่ว่าหมู่จุ่มนี่พอหมู่หนึ่งกำลังขึ้น แต่ว่าบ้านคือสิบ่ทันขึ้นหมด
หมู่บ้านก็พอสองหมู่พุ่นเด้
แม่นจ้ะหมู่บ้านก็สองหมู่แล้วก็เหลื
แต่ว่าหมู่บ่ใหญ่
อเจ้าของนำแน่เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ไปพอแจ็คพอตก็เลยพากันแล่นย้ายป่าขวัญดีดีฟอเบิดนี่อันป่าแจ็คพอตนี่มีแต่รุ่นนี้เนาะที่เฮาพอ
ขวัญหาย เนี่ย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะจะได้กระฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกานิกากับบ่าวสุวินเด้อจ้ะมื้อนี้ถือว่าได้ว่ามันคือเก่าเนาะเฮาก็เก็บมากอะเป็นมื้อที่
สี่
4 บ่
สี่ถึงห้า
4มื้อนี้คือ3มื้อนี้
สี่
4มื้อนี้มื้อแรกจุ่มมื้อสองบ้านมื้อสองได้หลายมื้อวานก็ได้หลายเติบ
แม่น
มื้อนี้ก็ยังได้หลายอีกคือเก่าอยู่ค่ะ กะ แถวบ้านก็กำลังเริ่มออกอีกจ้ะพี่น้องนี่สิพาลบไป
แม่นสีฟ้าว
<laughs> อ่ะลาพี่น้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อจ้ะเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะไป มื้อนี้เฮาก็สิเมื่อบานล่ะ
ไปครับ
ไปจ้า
ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับ
ลุ้นกันอีกว่ามื้ออื่นเฮาสิมานบ่เนาะ
แม่น ไปเมืองเลาะบ้านสิมานบ่